ครับมาครับวันนี้ก็กิน ปิ้งหมูครับผมโอ้ปิ้งหมู อากาศเย็นๆเลยครับเนี่ยโอ้ อากาศเย็นๆ ปิ้งหมู แล้วก็น้ำจิ้ม น่าแซ่บ ปิ้งหมูแซ่บๆฮ้อนๆเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปดูตอนกินครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม TC Pok เช่นเดิม ครับผมมาวันนี้มากินข้าวกันนะครับผม กินข้าวงายเนาะกินข้าวงายครับ กับ วันนี้เมนู ปิ้งหมูนะปิ้งหมู เพิ่งเอาออกจากเตามาเมื่อกี้ น้ำจิ้มผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มส้มๆครับตอนนี้หาผักบ่ได้ครับผม ได้ หอมป้อมเนาะ หอมป้อมครับผมแล้วก็ข้าวเหนียว มากินข้าวเช้ากันครับผม โอ้น้ำตายแตกน้ำลายแตก เอาไงดี เอาอันนี้กันก็แล้วกัน ซอย แอบ ตอนยาวๆอยู่แซ่บๆ มีมันพร้อม แซ่บครับผม วางนี่กันก็แล้วกัน มา กินข้าวครับผมมาข้าวเช้าเนาะ ชิ้นแรก น้ำจิ้มคุยน้ำจิ้มเอามา สุด อันนี้ฝนก็ตกครับผม หาผักไม่ได้ครับ เออมีหอมป๊อปในตู้เย็น ก็พร้อมกันนะครับผม มา อย่า อันนี้ติดมัน น้ำจิ้มเด็ดบอกเลย อ่านเป็นเสียงก่อนนะคนเขาทำบ้านอยู่ข้างๆ มีเสียงลม เข้ามาลมพัดแรง ก็เลย คนได้ ลืมครับเอ็มบับเบิลครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์มีทริปนะผมทริปที่ภูทับเบิก เป็นทริปน้ำไม่อาบฮะแต่ผมไม่ได้ไปผมต้องเข้ากรุงเทพ พาแฟนไปสอบนะพรุ่งนี้ ไปตอนประมาณเย็นๆประมาณนั้นนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ FC พี่น้องเบิ่งกันก็แล้วกัน ตอนแรกว่ากะว่าจะไปถ่าย ที่ภูทับเบิกเนาะ เมื่อไป มียูทูบเบอร์มาเยอะครับ แมกนีเซียม ซูเปอร์ซิ่งก็มา เลยไม่ได้ไปครับ เก๋า คนได้ ครับ ดูต้นต่อไป <laughs> ไปเลย ลอง สวย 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 ขออภัยนะผม อาจจะมีเสียง ลมเสียงอะไรเข้านะอยู่ข้างนอกนะผม ไม่อยู่ในสตูดิโอ <laughs> ต่อครับผม โคตรได้ อร่อย ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะผม หน้าฝนเริ่มเข้ามา ว้าว หน้าฝนเริ่มออกไปหน้าหนาวเริ่มเข้ามา ใช่ละ เสียงรถก็อาจจะเยอะนะ ข้างถนนด้วย ของชิ้นสุดท้ายฮะ อิ่ม <laughs>
I mean, I really think you should. Aren't you glad to meet me?